สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Hyper Front นะฮะ เกมแนว FPS นะฮะ ปกติผมไม่เล่น FPS ผ่านมือถือเลยนะครับ เพราะว่ามันเล่นยากนะ วันนี้มาลองเล่นดูนะครับ จริงๆก็เล่นได้สักพักหนึ่งแล้วก็ติดเลยแหละนะครับ ถือว่าติดเลยแหละ ก็ อยากเล่นอยู่ตลอดเวลาประมาณนี้ นะ เกมมัน ก็คล้ายๆนะครับ เรียกว่าคล้ายๆกับเกมตัว V ใน PC แล้วกันนะครับ มีการใช้ skill อะไรเหมือนกันนะครับ ในหลายๆอย่างเลยแหละ นะ ผมจะไม่เปิดแชทเสียงนะครับ เดี๋ยวจะเปิดฟังก็ได้อะ อย่าเปิดเลยนะ เพราะเราเล่นกากอะเดี๋ยวโดนด่า <laughs> โดนด่าแล้วจะหัวร้อนเปล่าๆนะครับ ฉะนั้น เราเล่นเอาฮาดีกว่านะ สักรอบสองรอบ สักรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ารอบหนึ่งก็น่าจะใช้ เวลาอยู่นะครับ คิดว่านะ ต้องลองดู แล้วทำไมไม่กดอีกแล้วเนี่ย คนเนี้ย แล้วจะกดเริ่มเกมไว้ทำไมเนี่ย จะกดเข้าคิวไว้ทำไมอ่ะ ไม่กด เรากดยกเลิกคิวก็ไม่ได้นะ ต้องรอนับจนเสร็จแล้วจึงจะเข้าคิวใหม่ อ่ะ จับคู่ใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ แล้วก็เก็บไว้ในใจนะครับว่า มันมีอะไรที่ คล้ายๆกับเกมที่ อยู่ใน PC บ้างนะครับ มันก็มีส่วนคล้ายอยู่บ้างนะ
My arrows are sharp. My determination, sharper.
เลือกตัวสิเพื่อน ตัวมีอยู่แค่นี้เพื่อนเลือกยากจังเลย มา คูแคส แฟนทอม เฟเธอร์ บลัส อันนี้ผมจำชื่อตัวละครมันไม่ได้เลยนะ จริงๆ ชื่อตัวละครของเกมนี้ผมจำไม่ได้เลยนะครับ รู้แต่ว่าตัวที่ผมเลือกเนี่ย ผมเลือกเพราะมันสวย จริงๆ ตัวที่ผมเลือกเนี่ย ผมเลือกเพราะมันสวยนะครับ ไม่ได้เลือกเพราะ skill ไม่ได้เลือกเพราะอะไรเลย ถ้าผมยิงไม่ได้ก็ต้องขออภัยนะ
Get ready.
นี่ เป็นไงเปิดฉากมา มันเป็นภาพที่คุ้นตามากๆเลย กับเมืองแห่งทะเลทรายแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น skill สแกนเนาะ เดี๋ยวค่อยกดก่อนมันรำคาญเสียงติ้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 งเนี่ยเสียงเนี่ย ตอนนี้ในหูฟังผมมันได้ยินแบบเสียงจี๊ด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  ถ้ามีเสียงรบกวนต้อง
Onward
ขออภัยด้วยนะครับพอดีมันต่อกับคอมด้วยสาย
to victory.
AUX นะฮะ
Round start.
เอ้ย
I've marked the target.
อย่างเยอะ
Four kills remaining. Three kills remaining. Two kills remaining. Headshot. Round win.
โอ้ เกือบไปแล้ว โชคดีนะ มี เพื่อนช่วยเดินหลัง
Get ready.
ไป UMP ก่อนเลย ไอ้ตรงนี้ต้องสแกนไปตรงไหนนะ น่าจะต้องสแกนไปข้างหน้า
Round start.
The enemy is in my sight.
Four kills remaining.
มึงไปไหนอะ
Two kills remaining.
คือ
One ally, 30 seconds left.
เออ ดีดี
Headshot. Headshot.
มา กู้ไงอะ
Get ready.
อ๋อ มันยังวางไม่เสร็จ <laughs> มันยังวางไม่เสร็จเพราะผมจะกู้ ต้องขออภัยด้วย ไอที่ยิงได้เมื่อสักครู่มันฟลุกนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะมันฟลุกจริงๆครับ ผมเล่นเกม FPS ไม่ได้เลยนะครับเอาจริงๆแล้วอะเมื่อกี้มันฟลุกนะตกใจเฉยๆยิงได้เพราะตกใจประมาณนี้
Round start.
โอ้โห
Headshot.
Death will lead to a greater future.
โดน ผมโดน
Suppress them with precision strike.
อย่า เดินซ้อนกันสิเพื่อน ไม่
I wonder if I let her down.
คนเดียวมันเก็บ3เลย เอ้ยปรับเป้าได้เหรอผมเพิ่งรู้ ปรับไงอะ แบบจุดเดียว อันนี้แหละอันนี้แหละ โอ้ยเกือบละเกือบละเพื่อนเกือบหล่อละ
Get ready.
โหตังเหลือศูนย์เลย ไม่เป็นไร อย่าได้แคร์เดี๋ยวรอบหน้าก็ได้ตังค์ใหม่ เพราะว่า A เนี่ยมันเข้าบ่อยอ่ะ เดี๋ยวยิงสแกนไป A ก่อนเลย เอ้ยสแกนไม่ต้องยิงดีไหม ยิงอันติไปเลย ยิงอันติเลยดีกว่า
Round start.
The
I'm
Yellow goddess hungers for hunting.
อ้าวโดนตัวเอง อ๋อนึกว่าโดนตัวเอง คือแลกกันนะครับเมื่อกี้ผมแลกกับมัน มันก็แลกกับผม
Crush them!
Blizzard incoming.
Death cannot stop me.
แช่เพื่อนแช่เพื่อน ไอตัวนี้จะเป็น skill หายตัวเนาะ skill หายตัวแล้วก็เดินไป
Round win.
ได้ทุกที่นะครับ เหมือนทะลุมิติไปอีกมิตินะไอตัวเมื่อกี้นะ
Get ready.
คุณเนาะคุณ ไป เมื่อกี้ผมได้ยิงยังวะไม่น่าจะได้ยิง อ๋อเมื่อกี้ โดนอันติตาย
Round start.
The enemy is in my sight.
4 kills remaining.
Let's disorient them. My death will lead to a greater future!
None shall fall with Nia nearby.
4 kills remaining. 3 kills remaining. Headshot. One enemy remaining.
Explode into a blood mist!
อยู่กับเพื่อน ตัวนี้อยู่ที่เพื่อน
Round win.
โอเคนึกว่าเพื่อนจะโดนฆ่าซะละ
Get ready.
เฮ้ยรอบเมื่อกี้เกาะเต็ม ไม่โดนอะไรเลยเหรอ เก่งกันนะเนี่ยหยอกหยอก เสียดายมันไอ้นี้ไม่ได้ มัน อันติยังไม่ได้
Round start.
They are doomed.
4 kills remaining. 3 kills remaining.
เฮ้ย เฮ้ย ลบลบ
Address them with precision strike.
ลบ
2 kills remaining.
ตาย
Headshot.
ปืนอย่างดีดเลย <laughs> ปืนอย่างดีดเลยอ่ะ
Round win.
บอกแล้วที่ผมยิงได้คือผมฟลุกครับ
Switch sides next round.
ด่านสุดท้ายก่อน เอ้ย รอบสุดท้ายก่อนจะสลับฝั่ง ได้แล้ว ตอนนี้ได้แล้ว ผมสามารถ ยิงอันติได้แล้ว ยิงแบบตรงๆนี้เลย
I
Round start.
know everything.
Death cannot stop me.
ไม่มีใครโดนเลย
Stay on their trail. Let's flatten them!
3 kills remaining. 3 kills remaining. 2 kills remaining.
หมด
One enemy remaining.
เฮ้ย
Round win.
แล้วเมื่อกี้ผมไปโดนปุ่
MVP at halftime.
My brain is always flooded with inspiration.
มแบบ สลับปืนเป็นปืนสั้นเฉยเลย
Sides have been switched.
ไม่รู้จะสลับทำไม ไป เกาะไม่ต้อง
Starcore, got it.
ระเบิดอยู่ที่ชั้น มานี่ น่าจะไปทางนี้ปะ โอ้เลยตั้ง20กว่าวิมันดีเลย์นานมากเลยผมไม่ชอบตรงนี้เลยอ่ะเอาจริงๆนะ คือมันดีเลย์นานอ่ะนานอย่างนานเลยอ่ะ ดีเลย์10วิพอแล้วจริงๆ
Round start.
Triple shot!
Block their The enemy is in my sight. Where are you?
Starcore deployed.
หลบสิเพื่อนโอ้
Your road ends here.
มันจะมาทางไหนได้บ้างนะ
Three times?
3 kills remaining. 2 kills remaining. Headshot.
เดินเป็นเพื่อนมาเลย
Starcore activated. Operation succeeded.
<laughs> เมื่อกี้ผมเดินเป็นเพื่อนมาเลย
Match point.
ไป
Star Course mine!
M4A1 อย่าได้แคร์น้อง
Round start.
I've marked the target.
วางเลยเพื่อน
Starcore deployed. 3 kills remaining.
My ice is invincible.
Headshot.
โทษทีพี่
One enemy remaining.
My death will lead to a greater future.
เราจะต้องปกป้องระเบิดเอาไว้จนวินาทีสุดท้าย กูไม่ทันแล้ว
Round win.
ชนะเรียบร้อยนะครับ
Victory!
โอเค วันนี้ก็
I trained diligently to exceed all limits.
มาลองเล่นดูเฉยๆ นะครับมาเล่นเกมหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจนจบนะครับ แล้วช่วยกันกดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน วันนี้แวะมาเฉยๆนะครับ ก่อนจากกันเดี๋ยวเรามีไฮไลท์นิดนึงนะครับ
4 kills remaining. 4 kills remaining. 3 kills remaining. 2 kills remain. 1 kill remain. Headshot.
ไม่มีไฮไลท์ไม่มีไฮไลท์ของเราเลย โอ้ยลิ้นพัน ไม่มีไฮไลท์ของเราเลย เราอยู่ที่เท่าไหร่กันดูดิ เฮ้ย เราอยู่ที่1ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไร ได้อยู่แปลว่า ได้แหละ ใช่ไหม โอเค แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย